จะไปไหนละนุ่ม จะไปไหนละนุ่ม สวัสดีเพื่อนมายังมายัง อุ้ยมันนี่มันนี่อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ยังไม่เจอตัวเลยเจอแล้ว หนึ่ง สองเฮ้ยเพื่อน นี่ไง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 โยกโยกโยกข้างล่างมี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 ไอ้นี่ไงที่ยิงเรา จบชีวิตของเจ้าไปซะ มาอีกแล้วกับ pubg Battleground กับ To A New World วันนี้เราโซโล่เดี่ยวครับผม เริ่มจากการวอร์มมือก่อนเลยแล้วกัน ไปที่ Arcade แล้ว ทีม Deathmatch Let's go มาแมตช์แรกของวันเราก็ต้องวอร์มมือด้วย M4 ก่อน Let's go ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน นำไปทีไปด้วยระเบิด อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห มันมาก่อนอะ ยังไม่เจอตัวเลยเจอแล้ว หนึ่ง สองเฮ้ยเพื่อน โอ้ตกใจ โอ้ยจะเดินขวางสิ ไม่มีระเบิด เพื่อนไปล่อก่อนเลย <laughs> นี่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 เจอแล้ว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  โอ้ไปก่อน มายังมายัง มายังมายัง อุ้ยมันนี่มันนี่อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว สวัสดีเพื่อน เฮ้ยมีคนอ้ายไม่ทันไปเก็บของซะหน่อย มา ออก กันเลยอุ้ยเหลี่ยมไม่ดีเหลี่ยมไม่ดีเหลี่ยมไม่ดี โอ้ช้าช้าช้า มีคนอีกเพื่อนมีคนอีก ระเบิดไป โดด นี่ไงโหโดนเพื่อนลาด โอ๊ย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  โอ้ยโดนนัดเดียวก็ตายแล้ว มันเกิดที่ไหนครับเนี่ย ไปไหมไปไหม ไปละขึ้นข้างบนคือ เพื่อนเรา เพื่อนมัน โอ้ย ไม่เหลือยิงเลย แต่มีเรื่องอะไร นี่ไงนี่ไงนี่ไงโยกโยกโยกข้างล่างมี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 ไอ้นี่ไงที่ยิงเรา จบชีวิตของเจ้าไปซะ ไงเราไหม กระสุนก่อนกระสุนไม่มีระเบิดก็ได้ ไปลงแมงล่างปึ๊บ ลงแมงล่างปึ๊บ เอาไปก่อนไม่รู้โดนหรือเปล่า นั่นไงนั่นไงโอ้โห เอาชนะ ได้รับชัยชนะ เอาต่อครับ 1-0 น้ำเงินนำ น่ามาจะมาทางนี้แน่เลย โอ้โหระเบิดเยอะไม่ไปดีกว่า เอาแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเก่า ชายชุดดำเหรอ มีคนเพื่อนระเบิดด้วย ตึ้ม นั่นไง ระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้วเหรอ ระเบิดระเบิดระเบิด ไม่ จะไปไหนละนุ่ม จะไปไหนละนุ่ม ไม่มีใครเลยอ่ะอุ้ยระเบิดเหรออุ้ยระเบิด โอ้เดินมาได้ไงเนี่ย โอ้เราเลือดน้อยเราเลือดน้อยโอ้ เราไปยืนโบกทำไมเรา มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ อยู่ไหมอยู่ไหมยังอยู่นี่ไงคนเดิม เราแพ้คืนหน่อย โอ้ย ไปเลยเพื่อนไปเลย อุ๊ยนี่ไงนี่ไง ไม่ต้องสโคปไม่ต้องสโคปไม่พูดไม่รู้เรื่องเลย โอ้ย ได้รับชัยชนะ เป็นแมตช์วอร์มมือที่ดีฮะ